ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไปในทันทีครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราก่อนตัดตัวครับโค้ชอ๊อตมีคิดหนักอย่างแน่นอนนะครับมาคาด สิบสี่ สาวไทยวีคที่สองโค้งสุดท้ายก่อนสะเทือนฮ่องกงครับใครจะติดไปร่วมทีมชาติไทยสู้ศึกครั้งนี้มาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับอัปเดตวอลเลย์บอลกลับมาอีกแล้วนะครับเข้มข้นสุดมันแล้วครับวันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายนผมอยู่กับคุณนิกทีทวัฒน์นะครับสวัสดีครับคุณนิกครับ
สวัสดีครับพี่แชมป์ครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักเป็นอย่างสูงทุกท่านครับผม
เฮ้ คุณไปลุ้นวอลเลย์บอลชายมา
โอ้ดูครับดูครับ
ญี่ปุ่นเป็นไง
ไม่ได้ดูไทยกับฟิลิปปินส์เลยดูดูญี่ปุ่นกับโปแลนด์แล้ววันนี้ญี่ปุ่นกับโปแลนด์ทาง YouTube Volleyballworld มีให้ดูฟรี
เออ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 
เลยนั่งดูนั่งนั่งดูฉ่ำเลยเอาใจคนเอเชียน่าดูเหมือนกัน
คุณคุณรู้ไหมคุณรู้ไหมว่าถ้าไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะเรตติ้งอันดับสองคือใคร
นะฮะ ญี่ปุ่นเหรอ
เออ
เหรออืม
หญิงอ่ะเออไปดูไปลองดูดีๆเรตติ้งอันดับหนึ่งโลกเนี่ยเป็นวอลเลย์บอลไทยใน
อืม
YouTube นะแต่ถ้าเป็นอันดับสองคือญี่ปุ่นผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมญี่ปุ่นถึงเอามาถ่ายใน
ครับ
YouTube ให้ดูคราวนี้มาเข้าเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนี่คือจุดที่เข้มข้นนะนิกเพราะว่าวันนี้สิบสามเราจะแข่งเกมแรกสิบแปดนะครับ
ฮะ ครับอีกห้าวัน
นั่นหมายความว่าวันที่วันเนี้ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดช่วงเย็นน่าจะมีเรื่องเรื่องของรายชื่อออกมาถูกไหม
อืมเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้อืม
เพราะว่ามันก็จะเข้าวันศุกร์พอดีแล้วผมว่าวันศุกร์เนี่ยประกาศรายชื่ออันนี้อันนี้ผมในความรู้สึกส่วนตัวนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
ถ้าจะเดินทางก็สิบสี่ สิบห้า สิบหกประมาณนี้แหละนะครับ
อืม
ซึ่งล่าสุดภาพการซ้อมเนี่ยน่าสนใจนะนิกนะเพราะว่าเอ่อโค้ชอ๊อตก็เปิดให้ผู้สื่อข่าวไปเก็บภาพเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เรียกว่าสิ่งที่ต้องโฟกัสวันนี้ต้องชวนคุยก็คือสิบสี่ผู้เล่นแล้วกันนะเพราะว่าเราเราไอเรื่องของจะบวกสองบวกสี่ไม่รู้แต่ว่าสิบสี่ผู้เล่นที่จะเป็นกำลังหลักใน
ครับ
วี เอ็น แอล สัปดาห์ที่สองเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าโหเห็นรอยยิ้มของบุ๋มบิ๋มแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้กลับมา full option นะภาพล่าสุดออกมานะครับพี่ๆ
ครับ
ของไทยรัฐสปอร์ตไปเก็บภาพมายิ้มได้กว้างมากขึ้นแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีภาพมันมีภาพที่แบบเป็นสีสันอยู่อะไรอะ middle block คุณอะคนสวยๆอะบาลาดินอะเออ
น้องโบเหรออืม
โดนโค้ช น้องโบโดนโบโดนโค้ชอ๊อตเคี่ยวใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ยมาพูดถึงสิบสี่ผู้เล่นที่คาดว่าจะไป
ครับ
วี เอ็น แอล สัปดาห์สองก่อนอ่ะมุมนิก
อืม
ไล่เรียงเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราเหมือน เหมือน เหมือนเอาหัวสมองออกจากสัปดาห์แรกนะ มาวีคเนี้ย นึกว่าจะปรับเปลี่ยนเยอะไหม เอาตำแหน่งเซตเตอร์ก่อน
อ่ะโอเคก่อนที่จะไปเซตเตอร์อันดับแรกพูดในภาพรวมก่อนเปลี่ยนไม่เยอะแล้วเพราะว่าผมไปทราบข้อมูลมาล่าสุดว่าตอนนี้เอ่อวอลเลย์บอลไทยเนี่ยกำลังทำโครงการในการที่จะพัฒนาน้องๆนักกีฬาแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูงานอะไรกันที่เกาหลีสักอย่างนะแต่ผมไม่ไม่ได้รู้โครงการระเบียบอะไรเต็มทั้งหมดก็จะนำเอาน้องๆรุ่นอายุต่ำกว่าสิบเก้าไปนะครับกลุ่มที่จะเป็น
ครับ ครับ
ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกที่จะไปเล่นให้กับทีมประเทศประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีประกาศประกาศรายชื่อนะกลุ่ม ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลกที่จะไปเล่นกันที่เซอร์เบียแล้วก็โครเอเชียนะครับมันเป็นโครงการที่จะได้ไปเกาหลีนะครับทั้งทีมหญิงแล้วก็ทีมชายเลยนั่นทำให้ในสนามนี้นะครับนักกีฬาหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่ม
อ๋อ ครับ
ยู สิบเก้า เนี่ยจะไม่มีชื่อนะครับทั้งน้องเปียโนณัฐริกาวสารอ่ะคนหนึ่งละที่เหลือก็พวกใครกะพวกอ่ะไอ้ณัฐวรรณผัดไทยสงฆ์อ่ะพวกนี้ก็ก็ก็ตัดออกไปเลยน่าน่าน่าจะได้ไปเกาหลีกัน
อืม
กันเกือบทั้งหมดนะครับน้องอิงนิชากรอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
ก็ไม่น่าที่จะมีชื่อติดเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะต้องไปเกาหลีใต้นะครับเพราะว่าเป็นโครงการอะไรไม่รู้ผมขอโทษจริงรายละเอียดตรงนี้มันยังมันยังไม่ได้หามาอย่างอย่างชัดเจนอ่ะน้องเปียโนน้องสัตสีอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
เออก็ประมาณนี้ในส่วนของนักกีฬาที่เป็นในระดับเยาวชนน้องบีมน้องทอฝันอะไรพวกนี้เนี่ยที่อยู่ในเกณฑ์ที่อายุอ่ะน้องบีมนี่อาจจะเกินละน้องน้องทอฝันอะไรพวกนี้นะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะครับอืมประมาณนี้ในส่วนของ
อืม อืม ก็คือเป็นกลุ่มดาวรุ่งที่ก็ไม่ได้ไปสัปดาห์แรกอยู่แล้ว
ใช่
อา ๆ
ใช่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 แต่ว่าเราลุ้นกันไงว่าในสนามสองจะมีชื่ออย่างน้องเปียโนณัฐริกาไหมหรือว่าน้อง
อา อาๆ
น้องอิงไหมน้องอิงอายุเกินแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปหรือเปล่านะเอาเอาเป็นว่าต่ำกว่าสิบเก้าก่อนแล้วกันไอ้พวก ยู ยี่สิบเอ็ดอาจจะอาจจะไม่ได้ไปแล้วกันนะ
ครับ
อืมประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนรายชื่อรายชื่อเมื่อกี้คุณให้ลองจิ้มจิ้มดูใช่ไหมว่าในสนามนี้ถ้า
ครับผม อา เอา แต่ละ แต่ละตำแหน่งเลยเหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยทำสัปดาห์แรก เซตเตอร์ก่อน
เซตเตอร์ก็สองคนก็คู่เดิมแหละครับพรพันธ์กับณัฐนิชาใจแสนเพราะมันชัดเจนแล้วว่าว่าเขาไม่ได้ใช้ทางด้านของกนกพรแสงทองในสัปดาห์แรกกนกพรก็อาจจะได้ไปในฐานะตัว standby ในกรณีที่มีใครสักคนเจ็บคือในเกมระดับโลกไงก็ต้องใช้ความเคี่ยวไว้ก่อนแล้วมือเซตมันก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสำคัญในการบัญชาเกมในการออกบอลในการที่จะต้องเป็นคนคัดสรรให้กับทีมว่าทีมจะเล่นเกมบุกจากจุดไหนอะผมมองว่าเกมของเนยเองก็อาจจะอาจจะยังสู้ไม่ใช่อาจหรอกก็ยังสู้พรพันธ์กับทางณัฐนิชาใจแสนไม่ได้ส่วนณัฐนิชาแซ่เล้าเนี่ยก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องไปเกาหลีในส่วนของ
อืม อืม
ยู สิบเก้า ที่จะไปดูโครงการอะไรกันสักอย่างเนี่ยนะครับก็มือเซตก็จะมีสองคนแล้วก็บวกหนึ่งเหมือนเดิมในกรณีที่เอาไปเกินสิบสี่คนพี่แชมป์แต่ยังไงผมว่าเอาไปอยู่แล้วแหละเพราะว่ามือเซตก็เป็นตำแหน่งที่
อืมๆเข้าล็อกพอดี ครับ
ยังไงมันก็ประมาทไม่ได้เกิดมันมีคน
สำคัญอะ อืม ๆ เจ็บ
ขึ้นไปเซตลงมาขากระเพกลงมาเอ็นฉีกอะไรฉีกยังไงมันก็ต้องมี standby ไว้ในวันต่อไปแต่อาจจะไม่ได้เล่นเลยก็เป็นได้
ครับ
นะครับสำหรับตัวตัวบวกหนึ่งนะฮะ
อืม อา
เอ อ
เอ็ม บี เอ็ม บี Middle Block นะครับ
ก็คงชัดเจนว่าเขาเอาแค่สามนะครับเขาเขาเป็นห่วงในตำแหน่งหัวเสามากกว่านะฮะ
อืม
เออเขาคงลงตัวกับสามคนก็คือทางเอ่อ หัตถยาทัดดาวแล้วก็วิมลรัตน์อืมส่วนบวกหนึ่งบวกหนึ่งไหม
อืม
ก็ ผมว่าบวก แต่จะไม่ใช่น้องโบแล้วในมุมนะอืมอาจอาจจะเป็นกีตาร์วารุณีการลำอืมดูจาก
เหรอ?
การฝึกทรงการฝึกซ้อมอะไรขึ้นมาดูดู
อ๋อ เออ ๆ เห็น เห็นเห็นแวบ
ดูมีบทบาท
ๆขึ้นมา ขึ้นมาซ้อมอยู่
อืม เพราะว่าเพราะว่าในสัปดาห์แรกเอาไปเราไม่ใช้อะผมมองว่าไม่น่าจะเอาไปอีกอันนี้มองโดยมองโดยตรรกะ
อืม
มองโดยตรรกะ
อืม อือๆ
เออก็อาจจะต้องเปลี่ยนว่าแต่กีตาร์ไปก็อาจจะไม่ได้เลยก็ได้แบบโบก็ได้อืม
ๆ ๆ ครับ ครับผม
อืมก็ก็เป็นไปได้ก็คนละสไตล์โบก็สไตล์ยาวหน่อยกีตาร์ก็เล็กกว่านิดนึงแต่ว่าก็มีความคล่องตัวแล้วก็เล่นลูกไหลหลังได้ชำนาญการกว่า นะครับบอลเร็วนี่ค่อนข้างนิ่งคือต่อให้เอาใครไปผมว่าเราใช้อยู่สามคนแล้วสามคนนี้มันเหมือนเป็นตัวจริงหมดเลยอ่ะพี่แชมป์ทั้งทัดดาวทั้งหัตถยาทั้งวิมลรัตน์อ่ะเพราะว่า
อ๋อ ใช่ ๆ
เอ่อบางคนก็สตาร์ทในช่วงเซตหนึ่งเซตสองแล้วก็เซตสามก็สลับอีกคนมาถ้ากรณีที่โค้ชมองว่า ยังบอดตรงนั้นตรงนี้แล้วอีกคนทำได้ดีกว่าก็จะเป็นอีกคนที่ได้ลงมาเล่นแทนนะครับ
อืม คือวิวิมลรัตน์นี่ก็ถือว่ายกระดับมาดีนะ
อืม
นิ่ง นิ่งกับเกมเยอะมาก ดี ดีเยอะเลยอะ
ก็เป็น เป็นสไตล์เป็นสไตล์ตีฉาบฉวยค่อนข้างดีแต่มีข้อเสียคือเรื่องบล็อกก็ไม่ใช่คนที่ที่บล็อกดีอะไรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแต่ว่าเป็นคนที่ตีไวนะฮะแล้วก็เคลื่อนเคลื่อนตัวได้อย่างว่องไวคล่องแคล่วกว่าอีกสองคน
อืม อ๋อ ครับ อืม อา
ที่เป็นรุ่นพี่ อืมสดกว่าอืม
อาๆๆ สดกว่านะครับ
นะฮะ
อะ
อืม
เอา Libero ดีกว่า Libero <chuckles> Libero นี่เป็นตำแหน่งอาถรรพ์ชิบหาย คือ
ตัวรับอิสระอืม
ต่อต่อให้ปลาวาฬเล่นดียังไงนะ ก็โดนบ่น โดน เออ คุณมองเรื่องไงกับเรื่องนี้ เออ ผมอยาก ผมก็อยากจะถามคุณหลายรอบแล้ว ผมไม่เคยถามเลย
เออไม่รู้นะใครมองไงแต่ในในในสายตาผมผมว่าปิยนุชโคตรสำคัญเลยนะสนามแรกเนี่ยนะฮะ
อืม
เออส่วนส่วนสถิติที่มันฟ้องออกมาว่าว่าปิยนุชเป็นคนที่รับ เอ่อ เยอะที่สุดรับได้เข้าจุดอันดับหนึ่งรับมากที่สุดเนี่ยอันนี้ก็ก็เข้าใจได้เพราะว่า นัดที่หนึ่งนัดที่สองนัดที่สามเนี่ย คือแบมจิตรภาจะได้เล่นอยู่ช่วงเซตแรกกับเซตเซตสองนิดๆพอเล่นไม่ได้แล้วปิยนุชจะต้องยืนคนเดียวจะต้องยาวไง ถ้าต้องทั้งรับแล้วก็ทั้งตบเพราะฉะนั้น
อืม
จำนวนการดึงบอลมันก็เลยเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาที่เขาบางชาติเขาใช้ลิเบโร่สองตัวอะไรก็ว่าไปนะบางชาติเขาก็ใช้ตัวเดียวแต่บังเอิญว่าว่าเราก็คงโดนทุบเยอะมั้งทางด้านของแป้นแป้นแป้นก็เลยได้รับได้รับบอลเยอะเป็นสถิติตัวเลขที่ขึ้นมาในอันดับหนึ่งของของตารางคะแนน
เออ ๆๆ
receive ของทางลิเบโร่อ่ะเออก็ก็ว่าเป็นผมว่ายังสำคัญยังสำคัญยังไงก็
เออ
เขาประสบการณ์เขาว่ายังไงเขาก็ยังเคี่ยวอยู่เขาก็เอ่อไม่ได้รู้สึกว่าเขา
ยังช่วยได้นะ
ช้าช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะคือสนามแรกไม่มีไม่มีไม่มีเปลี่ยนนุชเนี่ยจริงๆเขาชื่อเล่นว่าเอื้อยนะเป็นคนนครศรีธรรมราชนะแล้วก็เอ่อโตขึ้นมาก็เปลี่ยนไปบ้างอ่ะแป้นนี่ก็คือนามสกุลเขาอ่ะอาจจะได้
ยังช่วยได้ เออช่วยเยอะ อืม อือ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ ๆ
เรียกขนาดถนัดอ่ะแล้วก็บางคนเรียกประวานอ่ะก็อาจจะเป็นชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่เองอะไรก็ว่ากันไปนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถามมาแล้วเขาชื่อเล่นเขาชื่อเอื้อยที่คุณพ่อคุณแม่เขาตั้งให้นะครับน้องเอื้อย
ครับ
เออเหมือนเหมือนสุภัตตาไพโรจน์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ชื่อเป็ดเขาก็ชื่อเอนะครับเอ
อา
อนะโอเคก็ก็จะเป็น เป็นคุณเปี่ยมนุชนั่นแหละที่ที่นำทัพไปในในตำแหน่งนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ย
อีกคนอะ
ไม่รู้อะว่าจะเอาไปสองหรือเอาไปสามถ้าเอาไปสองคนที่ได้ไปจะเป็นน้องเอ๋ยไกรรัตน์คำวงถ้าเอาไปสาม เอาไปสามก็ยังเดายากเลยเพราะไม่รู้ว่าเขาจะกล้าตัดแบมไหมเพราะว่า เอ่อน้องอินิชกรวันศุกร์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ห้าวมากห้าวเป้งมากพร้อมเล่นพร้อมเสียบมาก <laughs> คือคือจริงๆนะพี่แชมป์
ไม่คือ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  อันนี้พี่พูดตรง
คือ
ๆ นะ พี่ดูสัปดาห์แรกก่อนนะ พี่รู้สึกว่า Libero ต่างชาติแกร่งขึ้นนะ
อืม ใช่ก็ก็ก็ดีในหลายๆชาติเลยแหละทั้งอ่ะของโปแลนด์นี่ก็สุดไปเลยใช่ไหม
อืม ๆ
เออนะฮะของทางตุรกีก็ไม่แย่ใช่ไหมฮะของทางฝรั่งของทางของทางเบลเยียมก็ไม่แย่อ่ะของทางฝรั่งเศส
ถูกถูก ใช่ๆ
ไอ้ของฝรั่งเศสนี่โชคดีนะวันที่เจอเราไม่มานะอีกวันที่เจอเบลเยียมนี่โคตรมาเลยนะ
เหรอ เอ
<laughs> เออที่เขาชนะเบลเยียมวันนั้นน่ะเออ
อ ๆ ๆแต่เรามาแต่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 ของ ร แต่แต่วันนั้นน้องเอ๋ยมาไง
ของเราของเรามานะฮะ
เออ
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันตำแหน่งเนี้ยคือคือต้องพูดก่อนเราวิเคราะห์ในมุมของคนนอกมันไม่มีทางถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกถ้าผมอยู่ในสนามซ้อมกับเขาอ่ะ ผมผมอยู่ไกลๆก็ได้อยู่ห่างแล้วผมใช้กล้องส่องผมจะรู้เลยว่าเขาจะเอาใครไปบ้าง เพราะว่าการการซ้อมเนี่ยผมทำงานในสโมสรผมจะรู้อยู่แล้วว่าสัปดาห์นี้ผมจะรู้ตั้งแต่
เออ
ประมาณสมมติแข่งวันเสาร์เนี่ยพฤหัสผมจะรู้แล้วสัปดาห์นี้โค้ชจะใช้ใครยืนตัวจริงโค้ชจะใช้ใครเป็นตัวซับอืมแต่บังเอิญว่าเราไม่ได้อยู่ในสนามซ้อมแล้วช่วงที่พี่นักข่าวเขาเก็บภาพมาเนี่ยมันก็มันก็เห็นแป๊บเดียวอะสองสามนาทีอะมันมันมันรู้มันไม่สามารถรู้อะไรได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าให้เดาจากผลงานอะยังไงเปลี่ยนรุ้ก็ต้องไปน้องเอ๋ยก็ต้องไป
อืมๆ อืม อืม
ถ้าเอาไปสองก็จะเป็นสองคนนี้ถ้าเอาไปสามผมยังตัดใจว่าแบมจะได้ไปสนามหนึ่งอืม
อืม
แต่แบมแบม
ยังไงเรื่องของอายุประสบการณ์แบมก็ยังโอเคอยู่เนาะ
ผมว่าตรงนี้ในตำแหน่งนี้ไม่ไม่ไม่น่าสำคัญแล้วเพราะว่าเพราะว่ามันผลงานของกัญญารัตน์คำวงมันค่อนข้างชัดเจนยกเว้น นัดแรก ลงไปเจอกับญี่ปุ่นแล้วกัญญารัตน์คำวงจะแบบไม่เป็นสับปะรดเลยอย่างเงี้ยเออโอ้โหซุดไปเลยก็แบมก็จะได้กลับมาอืมเพราะตำแหน่งนี้มันมันใช้ในเรื่องของความเข้าใจเกมการอ่านอ่านบอลอย่างเดียวการยืนตำแหน่งที่ดีมันไม่ต้องไปเซตเซตบ้างบางทีมันไม่ต้องเสิร์ฟมันไม่ต้องขึ้นบล็อกมันไม่ต้องตีอะนะฮะ
อืม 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 ๆ
เออเพราะฉะนั้นผมว่าเด็กกับผู้ใหญ่ก็มันต่างกันที่เหลี่ยมเหลี่ยมกับประสบการณ์การยืนตำแหน่งอย่างเดียวอืมนะฮะ
ประสบการณ์ อา อา อันนี้ อันนี้
เออ
อันนี้คือ สาม คนไป ไปอยู่ใน
ก็สอง
สิบสี่
สองบวกหนึ่ง
หรือว่า เอา ห ให้ใครบวก กัญญารัตน์
ก็บวกบวกจิรภาไกรรัตน์ได้ไปอยู่แล้ว อืมกระแสขนาดนี้
โอ้โฮ
กระแสขนาดนี้โอ้โห
เออๆ
เออ
ๆ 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 ๆคนนี้แบบฟันธงชับเลยนะ
นะฮะ อืม
อะ
อืม
หัวเสา หัวเสา
ครั้งที่แล้วเขาเอาไปกี่คนเอาไปหก แล้วใส่ลงมาแต่ละนัดห้าใช่ไหม ใช่ปะ
เออ ก็หมุนกันลงอะ
เออ
เอา
เออ
ผมให้ชัชชุอรพรพอ่าไม่ใช่ชัชชุอรเพียว
ก็ชุดเดิมแหละครับหลักๆกัปตันทีม
เออ อัจฉราพร
หลักๆกัปตันทีมอัจฉราพรคงยศ
อา อาชัชชุอร
อืมนะฮะบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี
อา
อืมดลพรสินโพอ่ะวริศราศรีทาเลิศอ่ะจองไปแล้วสี่
อา
ชัวชัว
เออ
ชัวชัว
ชัวร์ๆโอ้โฮ
ชัวชัวเลยเอ่ออีกคนนึง ก็ก็ต้องดูผมผมว่าเขาไม่น่าเอากติกากับกับสถิรพรไปสองคนละ
<chuckles> เออ
หลุดคนหนึ่งอืมอยู่ที่ว่าเขาชอบแบบไหนคือมันมันมันดีคนละอย่างแต่ในสนามเนี้ยเรามีเกมกับญี่ปุ่นนะซึ่งเป็นเกมที่ดาวเล่นได้แน่นอนอืมเพราะว่ามันมันไซส์มันไม่ต่าง
จริงเหรอ จริงเหรอ?
นะฮะไซส์มันไม่ต่างดาวจะสามารถขึ้นไปฟาดได้นะฮะก็รู้ว่าชอบแบบไหนชอบคือ
อ๋ อ
speed บอลสองคนนี้ก็ว่าพอกันแต่ผมมีความรู้สึกว่าบอลของดาวถ้าตีล้นๆจะคมกว่าออมนิดนึง แต่หนักนี่ผมว่าพอกัน
อืม
เออก็ต้องก็ต้องดูว่าโค้ชออสเขาชอบแบบไหนเอาออมไปมันก็จะได้เรื่องเสิร์ฟเรื่องหน้าบล็อกนะฮะแต่ว่าบุกบุกช่วงนี้ต้องยอมรับว่าฝืดแต่กติกาเราก็สนามแรกเราไม่เห็นเขาได้บุกไง
อืม
เออนี่ก็เป็นเป็นจุดที่ที่น่าเสียดาย
อืมอืม
ไม่รู้อะเลือกไม่ถูกน่าให้ตัดใจเลือกจริงผมว่าสนามนี้หัวเสาห้าคนไม่เอาไปหกแบบสนามที่แล้วละอืม
อา คุณว่าใคร?
เลือก
แต่โค้ช โค้ชอ๊อตใช้ออมสินนะ ถ้า ถ้าแบบในกรณีแบบฉุกเฉินอะ
ก็ ใช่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 แต่นัดนัดที่เจอฝรั่งเศสก็ไม่ใช้นะพอเกมมัน smooth อ่ะอืม
เออ
โหเลือกไม่ถูกว่ะต้องโยนหัวก้อยว่ะ <laughs> แต่
เอาสักคนหนึ่งอะ คุณเลือกมา
แต่ถ้าอยู่ในสนามซ้อมผมดูไกลๆสักชั่วโมงนึงผมจะรู้ว่าเขาจะเลือกใครนะฮะ
เออ
เออเลือก เอ่อถ้าเอาดาวไปมันได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ก็คือเกมกับญี่ปุ่น ผมเลือกสติภาพร จันทวิสุทธิ์
อา
เพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้บอลบุกมันมันพอยูฟ่ากับ กับเฟิร์นมันทำได้อะ มันเป็นรอยต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่มันมันไม่น่าห่วงในเรื่องของการบุกเท่ากับบอลรับอ่ะ อืม
อืม อืม <tsk> นี่ไม่ใช่เราฟันธงสุดท้ายแคบหมูมานะ
<laughs> ครับผมเลิกเลยเลิกเลยเลิกเลย
<laughs> เออ เลิกเลยนะ
เลิกเลยธงหัก
เออ
นะฮะเออนะฮะ
เออไม่ใช่แคบหมูมานะ
ยังไม่ถึงเวลาครับแคปหมูน้องบีมท้องทอฝันนะยังไม่ถึงเวลาอืม
เออ หัวเสาห้าคนนะ
อืม อืมห้า
ชัชชุอร
ไม่บวกด้วย
อัจฉราพรพรพร
อืม
วริศรา ศศิภาพร
อืม อืม
บีหลังอะ
มีหลังสาม หรือเปล่า
เฮ้ย
บีหลังก็บีหลังก็จองจองสัมปทานไปแล้วคนหนึ่ง
ควีนบีม
อืม อืมกับโมเม
ควีนบีม
บีมบีมกับโมเมอืม
โมเมก็มา เออ แต่พี่อยากให้ใบเตยติดนะ ไม่รู้ว่าได้เปล่านะ วันนี้ ตอนนี้อยู่ที่วิจารณญาณของโค้ชอ๊อตแล้ว
ก็ดูโค้ชออสว่าโค้ชออสจะต่อสู้กับกับคำเรียกร้องยังไงแต่แกก็ตามใจอยู่นะคนไทยอยากเห็นอะไรส่วนใหญ่แกก็จัดให้เกือบหมดนะอืม
<laughs> เฮ้ย แกอยู่เป็นนะ
เออ อยากเห็นบีมยืนหัวเสาแล้วก็ให้โมเมเล่นเล่นอ่าเป็นเป็นบีหลังแกก็จัดให้ทันทีนะฮะ
เออ
ผมว่าสนามนี้ แต่เมื่อวานเมื่อวานที่ทางคุณสุริยะจุงรุ่งเรืองกิจที่เข้าไปเยี่ยมชมกับทางอ่าดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีก็คนที่หายไปก็จะเป็น เป็น บี ที ใบเตยเป็นน้องหยกแล้วก็น้องนกนะไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ไม่เห็นมาถ่ายรูปนะครับไม่รู้ทำอะไรอยู่เหมือนกัน
โอ้โฮคุณสังเกตขนาดนั้นเลยนะ
นะฮะ
คุณสังเกตขนาดนั้น
อ้าวมันมีคนมันมีคนคอมเมนต์แล้วถามเข้ามาผมว่าผมก็ไม่รู้อืมถามเข้ามาว่าไม่เห็นกลุ่มนี้มาถ่ายรูปเอ้า
เออ เออ
ตัดใจเอานะที่มากรุบแก้วไปสักสนามหนึ่งอืม อืมแต่เอาเอาแต่แต่ในใจเนี่ย
<laughs>
ในใจอ่ะอันนี้อันนี้ขอโทษนะมองว่านะ
อา อา
เอาวิรัญยุพาไปจะได้ประโยชน์มากกว่า
อืม
อืม เพราะว่าเพราะว่ามันไม่ได้น่าห่วงตำแหน่งนี้ของเราตำตำตำแหน่งนี้ของเรามันไม่ได้น่าห่วงเรื่องบอลตีอ่ะพี่แชมป์
ยุพาเออ ๆ ๆ
อืม มันตีได้ทั้งคู่อ่ะทั้งพิมพิชยาแล้วก็ธนัชชาแต่ว่าอย่างน้องนกอ่ะน้องนกเข้าไปอ่ะเขาเขาก็ได้ในเรื่องของการเสิร์ฟแล้วก็ในเรื่องของการขึ้นบล็อกอ่ะเขาก็ตีสู้
เออ เออ
ตีก็อาจจะไม่ได้เหนือกว่าใบเตยหรอกหรืออาจจะอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่ามันได้ใช้ประโยชน์ด้านอื่นอ่ะ อืมไม่รู้นะในมุม
ไม่สุดสุดท้ายที่คุณ ที่คุณฟันธงมานะ สุดท้ายกติกาไป <laughs> เออ
อืมรายกติกาไป เอ่อไอโบไป
เออสุดท้ายกติ
ไอโบไปเออนะฮะ
เออ เออสุดท้าย <unintelligible>
ไอไออิงไป
คือคือคือ คือที่คุณเลือกใบเตยผมรู้ คุณเอาใจแฟนคลับด้วย
อืม
<laughs> เอฟ ซี เยอะ
มันมันอ่านใจโค้ชอ๊อตแล้วแกแกแกตามใจอ่ะ
<laughs> มันเราคิดในใจมันต้องมีสักสัปดาห์เว้ยที่โค้ชอ๊อตอาจจะให้สัก
<laughs> เออ
สักนัดอะไร
เออ
เออ
ก็ประมาณนั้น
เฮ้ยแต่แต่จริงๆ ฟอร์มที่เกาหลีก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ จริงๆนะ
ฟอร์มใคร
เฮ้ย ฟอร์มตอนออลสตาร์เกาหลีอะ หรือคุณไม่นับ ใบเตยอะ
ก็
ไม่ ไม่ได้ขี้เหร่นะ ดีด้วยอะ คือถ้าวันนั้นใบเตยเล่นไม่ออกอะ
อืม
โอเค แต่ที่แฟนคลับเห็นนะคือแบบ เฮ้ย เล่นดีนะ อะไรเงี้ย แล้วก็เห็นแบบ
อืม
มีข่าวว่า เออ จะไปโคโวด้วยอะไร คนก็อยู่ อยู่เยอะนะ เอฟ ซี ก็เยอะ เออ
ครับก็ไม่ได้นับอะไรขนาดนั้นแต่ก็เอามาเป็นหนึ่งในการพิจารณาได้เล็กน้อยอืม
เออ นี่แหละ นี่แหละ อ่ะ สิบสี่ ผู้เล่นนะครับ ที่คาดว่าจะลง ไอ้ที่คาดว่าจะไป วี เอล ยังไม่ลงสนาม คุณนิกบอกว่าเซตเตอร์จะเป็นพรพันธ์
มันไม่ มันไม่มีทางถูกหมดหรอกอืม
ณัฐนิชาใจแสนนะครับ มิดเดิลบล็อกเนี่ยเป็นทัดดาวนึกแจ้ง
อืม
หัตถยา บำรุงสุข วิมลรัตนพันธ์นะครับ
อืม
แล้วก็ลิเบโร่
อืม
นี่นี่แบบหักปากกามาก เอาปิยะนุช แป้นน้อยกับกัญญารัตน์นะครับ เป็นตัวหลักเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ อ่า หัวเสาก็คือชัชชุอร เอ่อ อัจฉราพรก่อน กัปตันทีม ชัชชุอร โมกศรี
อืม
ดวงพรสินโพ วริศราศรีทาเลิศ ศศิภาพรจันทวิสูตร
อืม
อ่า บีหลังนะครับ เซอร์ไพรส์เลย ควีนบีม อ่า พิมพิยา โมเมธนัชชาแล้วก็ใบเตยณัฐิมากุบแก้วนะครับ
อืม
อ่าอ่า
อืมเพิ่ม เพิ่มวงเล็บวงวงวงเล็บวงเล็บวิรัญยุพาไปอีกคน
เพิ่มเป็นเป็นตัว อันนี้ผม ผม ผมพูดไว้อย่างหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ สิบแปด ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ สิบสี่บวกสี่ เหมือนเดิมอาจจะเป็นสิบสี่บวกสอง
เออ
เพราะทีมอาจจะลงตัวแล้ว โค้ชอ๊อตจะเห็นอะไรแล้ว ก็อาจจะเหลือ
ใช
สอง คนก็ได้นะ
่
คือผู้เล่นที่เราบวกให้
ใช่ใช่
สี่ คนเนี่ยนะ ก็ ก็จะเป็นกนกพรแสงทองในตำแหน่งเซตเตอร์
ฮะ
วารุณี อ่า วารุณีอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มีจิดาภากับใบเตย
อืม
ที่ที่ถ้าจะบวกไปก็คือบวกไปประมาณนี้
ครับ
ซึ่งถ้าพรุ่งนี้ถูกหมดก็คงจะเป็นคุณนิกนะครับ ที่ไปเห็นรายชื่อของสมาคมมาแล้ว <laughs> ออกตัวไว้ก่อนเลย ออกตัว
เออ
ซึ่งมันไม่มี ไม่มีจากนี้แล้วนะ ไม่มีเพิ่มจากนี้
ไม่มีแล้ว
เพราะว่ามันเรียก ไม่มีแล้ว มันแบบ นี่ นี่คือสุดของเราแล้วนะ ของปีนี้นะสุดของเราปีนี้แล้วนะ
อืม ใช่
แล้วก็สุดในชิงแชมป์โลกอ่ะ
ลองลองถ้าเป็น เป็นจีนกับญี่ปุ่นนี่เดาไม่ถูกหรอกตัวเยอะเกิน
เออ มันเยอะมาก เยอะเกิน
<laughs> เออ
ก็เดี๋ยวมาติดตามว่าโค้ชอ๊อตจะ ประชุมกับทางทีมงานแล้วจะออกมาเป็นยังไง น่าลุ้นนะคราวนี้ก็น่าลุ้นเออ
เออ เออเออ
อันเนี้ยลุ้นชัวร์ๆพูดถึง
ครับ
พูด
อ่า
มาถึงจุดนี้ ยี่สิบ นาทีแล้ว ผม ผมนัดกับคุณไว้ ผมจะพูดถึงวอลเลย์บอลเวียดนามหน่อย ช่วงนี้ผมติดตามผมเป็น
เอามามามา
F ผมเป็น F.C น้องตู้เย็น <laughs>
อ่ะ ก่อนก่อนไปเวียดนามคุณเห็นรายชื่ออิตาลียัง อืมที่ผมลงไปที่ผมส่งให้คุณดูอ่ะเออ
เออ ๆ ๆ ๆอะไรชื่อเออ ขอขอ อา ๆ ๆคุณ คุณ คุณย้ำก่อน อิตาลีเป็นไง อิตาลีมาเต็มนะเมื่อวานนี้เราก็คิดในใจว่า อีโกนูไม่มาเปล่าวะ อะไรวะ แม่งเอ๊ย
นึกไม่ออกเลยว่าขาดใครบ้างที่ที่ได้แชมป์กันมาเมื่อปีที่แล้วนึกไม่ออกเลย
เขาเรียก เขาเรียกว่าเต็มตั๊บ เต็มกระบอกเผือกเลย <chuckles>
อ่าโอ้แม่ง
เต็ม
โอ้โห เอ่อน่าจะหัวเสามั้งที่ที่ที่ไม่ใช้โบเซติแต่ก็เดกาดี้นี่ก็ไม่ธรรมดาเดกาดี้ก็ก็ถือว่าขึ้นมาหลายปีแล้ว
เออ
เออนะฮะที่เหลือแม่งเต็มหมดเลยอ่ะบอลเร็วนี่คือกำแพงกรุงโรมอ่ะเออเดดาเดซี่กับซาลาฟา
เออ ก็บอกว่าเต็มแป๊บเต็มกระบอกเผือกอะ <chuckles>
แม่งเต็มยันลิเบโร่อ่ะภรรยาของไอ้ดานิเอลเล่ซันตาเรลลี่โค้ชตุรกีอ่ะไอ้โมนิก้าดิเจเนโร่อ่ะอืมนะฮะบีหลังบีหลังนี่แบ่งมาให้เราคนหนึ่งได้นะขออันโทโปว่ามาเราก็จะเราก็อาจจะชนะญี่ปุ่นก็ได้นะถ้าเรามีอันโทโป
เออ โอ้โฮ คุณคุณล่อ
อืม
Tomoa เลยเหรอ คุณใจโหดมาก
เออเออก็ มันเสียของไปทับกับอีโกนูต้องโหกว่าจะได้เล่นเออขอโอนมาให้เราเรียน
เออ โอ๊ยแต่แต่จริง ๆ จริง ๆ Egonu ไม่ต้องมาก็ได้นะ Antopova คนเดียวอิตาลีก็ชนะ
อันโทว่าคนเดียวเราเราก็เอาเราก็เอาไม่อยู่แล้วครับบอกเลยแม่งโหด
<laughs>
เอาถ้าเอโกนูเอโกนูประหลอดเต็มสักร้อยอันโตว่าก็สักเก้าสิบอะ
เหมือน
drop กว่านิดเดียวแค่นั้นแหละ
เหมือน เหมือนตุรกีอะ
อืม
เหมือนตุรกีไม่มี Vargas ใช่ไหม อ่า
อืม
บาลาดินก็
ส่งคาราตาซูมาอืม
โอ้โฮ Karatasu แม่งโคตรเก่งแบบ โอ้โฮ นี่แม่งคือแบบ โค โคตร ๆ อะ แม่งเหลือเชื่อแบบ โอ้โฮ นี่แม่งเก่ง
คาราคาซูแม่งมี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 เยอะกว่าวากาสอีกนะลูกเล่นเพียงแค่ว่าตีตีตีจากสามเมตรยังไม่ดุเท่าวากาสแค่อะไรอย่างเดียวเดี๋ยวในอนาคตเก่งกว่านี้อีกนี่ยังเด็กอยู่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเอง
คือมัน เออ ๆ ๆ ใช่คือมัน
ใจเย็น
มมันไม่ใช่นัก
อืม
นักกีฬาประเภทพลัง เพาเวอร์ อะ แต่ผมนึกถึงใครรู้ไหม
อ่า
อันนี้ผม ผมพูดนะ ผมนึกถึงกาบี้ว่ะ
อืม คนสไตล์พี่แชมป์อืม
เขาเป็นไรเหรอ ผมว่ามีความหลากหลาย
คนสไตล์คนสไตล์
มีความหลากหลายมากแบบ โดยเฉพาะลูกเสิร์ฟ
อืม
ที่แม่งโคตรน่ากลัวเลย ของจริง
เสิร์ฟใส่เอสเสิร์ฟเอสแม่งเยอะที่สุดในทัวร์นาเมนต์อ่ะในสนามแรกอ่ะ
เออ เออ
นะฮะ
ผม ผมว่า Natalie Porter ผมนี่สุดยอดแล้วนะ
เออ
เจอคนนี้ไปแม่ง โอ้โฮ น่ากลัวว่ะ แล้วเล่นในเวทีระดับโลกแบบนี้ด้วย
ครับผม
โหดมาก โหดมาก
อืม ครับ
ก็ แต่ แต่วันนี้ผมทำคอนเทนต์ไป ผมบอกว่า เอไอมันฟันธงบอกว่าเกมกับญี่ปุ่นเนี่ย เรา สามศูนย์ แน่นอน เราโบ๋ แน่ <chuckles> แต่เอไอบอกว่าเกมกับอิตาลีเนี่ยเราได้เซตหนึ่ง
อืม
<laughs>
เฮ้ยแชทแชท จี พี ที ก็บอกแบบนั้นแหละเออ
เออ
พอมาลงอยู่
เออมันบอกแบบนั้นไง เออ ก็เลยบอกว่ามึงจะไปเซตหนึ่งกับอิตาลีเลยเหรอ
อืม
ก็แบบ เออ เออ เข้าใจ ๆ ช่วงนี้แบบกระแสของ ChatGPT มันมาแรง อา
อืม
เอ่อ ประกาศรายชื่อมาแบบนี้คุณเอาสักแต้มไหมล่ะ
โว้ย
<laughs>
เมื่อวานก็ทะเลาะกับคนคนคนในช่องคุณไปสองสามคนแล้วเนี่ยเรื่องไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยเออ
ไม่ไหว จริงเหรอ <chuckles>
โอ้นะฮะ
เออ
พูดไม่ได้อะไรเราบอกแค่บอกว่าเราจะแพ้ญี่ปุ่นก็ต้องมาว่าผมกันบ้าบอไปหมดอืม
ตาย ๆ ๆ
เออ
<coughs>
พวกนี้นี่อืม
เอางี้ คุณมาสู่ F.C. เวียดนามผมหน่อยดีกว่า เวียดนามไปวี
ครับ
เอ็น แอล ไหม ผมถามคุณแค่นี้แหละ คุณ คุณไม่ต้องตอบยาวก็ได้ คุณ คุณพูดมาเลย
ไปยังไงอ่ะเขาใช้เกณฑ์อะไรวัดอ่ะปีเนี้ยเออ
<laughs>
ถ้า World Ranking World Ranking ได้หรือเปล่าล่ะถ้า
เออ
World Ranking ได้ก็ได้ไปดิ
ตอนนี้ตอนนี้ยี่ ยี่สิบเก้า โลกแล้ว แล้ววันนี้ชนะออสเตรเลีย
เออ
น่าจะขึ้นไป ยี่สิบแปด ได้มั้ง
อ่ะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะเขาคงได้แชมป์แหละรายการเนี้ยอืม
เออ เออ ได้ไหม เพราะว่า เพราะว่าคาซัคไม่ไหวแล้ว
นะ
คาซัค คาซัคตัวหลักเจ็บ คนคนสวย
คาซัก
ๆ ชื่ออะไรนะ
เอ้คาซักวันนี้เจอไออนาคูโรว่าคาซักวันนี้วันนี้แพ้ฟิลิปปินส์เหรอหรือ
แพ้แพ้ปินเออ แพ้ปิน แพ้ปินสามศูนย์เลย
เอาก็ล่วงไปชิง ล่วงไปชิงที่สามมาดิคาซัก
ก็ไปเจอ
ใช่ไหม
ไปเจอเวียดนามเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิด
อ้าวเหรออันนี้รอบอะไรไม่รู้ไม่ได้ตามเลยรายการเนี้ยวันก่อนดูมองโกเลียอยู่มองโกเลียคนสวยๆเยอะนะฮะ
เออ เออ เออเฮ้ยไอ้บอก
เออมองโกเลียกับกับนิวซีแลนด์
ไอ้มองโกเลียคนสวยเยอะ ใช่ ๆๆ
น่ารักน่ารักน่ารักเขาน่าเอ่ออ่ะไล่ดูนิดนึงทีมที่ตกชั้นอ่ะสมมติสมมติเป็นเกาหลีใต้ตกชั้นเนี่ยเกาหลีใต้ก็ไม่ได้อยู่ในในในวงแล้วเกาหลีใต้ก็หลุดวงล้อไปไกลแล้วจะจบ
อ่า
วี เอ็นแอล
โอ้โฮ
จะลงไปสี่สิบกว่าด้วยมั้งนะฮะ
ใช่ ใช่
เอ่อเพราะฉะนั้นทีมที่จะเลื่อนขึ้นมาอ่ะคุณก็ต้องสมมตินะสมมติถ้าเทียบ World Ranking นะก็ยังยากอยู่ติดทั้งอะไรอ่ะเปอร์โตริโกอ่ะอาร์เจนนะ
ยู ยูเครน
โคลอมเบียอ่ะยูเครนก่อนเลยเนี่ยอันดับสิบห้าเนี่ยที่ที่ที่ตามเราอยู่เนี่ยเออเคนยาโคลอมเบียคิวบายังหรอกครับอยู่ที่ว่าเขาใช้ระบบถ้ามาคัดกันแบบ
อืม เนี่ยยูเครน
World Challenge ปีที่แล้วยังพอมีโอกาสมากกว่า World Ranking นี่อีกนะฮะ
เออเออ
เออ
อ๋อมันมัน
อืม
มันเหลือเป็น ranking ที่ดีที่สุดที่ยังไม่เล่น วี เอ็น แอล ใช่ไหม ถึงจะขึ้นชั้นใช่ไหม เงื่อนไข
เอาเอาอย่างงี้ไงอาร์เจนตินาเคยเล่นแล้วขึ้นไม่ได้หรอจะไม่ได้เล่นอีกแล้วหรอ
ไม่ใช่ ๆ ก็คือไม่ได้เล่นปีนี้ไง
อ๋อไม่เล่นในปีนี้ไงเออโอเคก็ใช่ไงก็ผมถึงบอกว่าเกาหลีใต้อ่ะตีซะว่าเกาหลีใต้ร่วงอ่ะคุณจะต้องเจอใครบ้างอ่ะตอนนี้ยูเครนที่สิบห้าเนี่ยนะฮะอ่ะเปอร์โตริโกเนี่ยอาร์เจนเนี่ย
อา โอ้โฮ ก็ ก็
โคลอมเบียเนี่ย
ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ปีนี้ เพราะว่า เพราะว่าผมวิเคราะห์แบบนี้ ผมวิเคราะห์เวียดนามอะ ตอนนี้เขามาแรง แต่เดี๋ยวพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกก็อาจจะลบไม่เยอะหรอก
อืม
เพราะเจอไทยก็ลบไม่เยอะ
อืม
แต่เพราะว่า ผมว่าเขาจะมาลบเยอะตอนชิงแชมป์โลก
ชิงแชมป์โลกอืม
เพราะชิงแชมป์โลกมันคูณ สี่สิบห้า ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เป็น เป็นรองแค่โอลิมปิก โอลิมปิกคูณ ห้าสิบ เขาจะไปลดตรงนั้นแหละ
อืม
นอกจากว่าเขาเป็นแชมป์โลก
อืม
เขาได้ไปแน่ <laughs> ทำไมคุณหัวเราะ
โอ้โห
คุณ คุณเห็น คุณไม่เห็น อ่า ตู้เย็นเหรอ ผม เอฟ ซี ตู้เย็นนะ
ครับ
ตบทีนี่ โอ้โฮ ไต้วงไต้หวันแบบ โอ้โฮ ไม่ไหว วันนี้ขนาดเจอออสเตรเลียกระเด้งเลยอะ โอ้โฮ
เดี๋ยววันนี้ชวนโค้ชเต้มาคุยเรื่องตู้เย็นดีกว่าผ่านประสบการณ์นำทีมเจอกับตู้เย็นมาเยอะแยะถามโค้ชเต้ให้เรารู้เรื่องไปเลยว่าตีแบบนี้มันผู้ชายผู้หญิง
เออ
speed ball อย่างนี้เนี่ยในมุมของโค้ชเต้เนี่ยนะฮะ
เขาเขาเรียกว่าไม่ต้องใช้ เขาเรียกอะไรนะ เวลาจะขึ้นตบเขาเรียก landing เหรอ
เวลาขึ้นตบก็ตบก็
รันเวย์
take ไม่ต้องใช้รันเวย์วิ่งมา
ไม่ๆ
take อืมก็ก็จำตีได้อืม
เป็นคน เป็นคนที่ใช้รันเวย์น้อยมาก
อืม
เพราะมันมีแรง แรงผลัก แรงดีด <laughs>
ครับ
เออ จริงๆผมดูวอลเลย์บอลมานะ
เออ
ดูมาหลาย หลายเคสนะ วากัสอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องใช้แบบรันเวย์อะไร มัน มันต้องมีพลังออกมานะ
อืม
แต่ว่าคน
ใช่ฮะ
แต่อันนี้เป็นเคสพิเศษจริง รันเวย์ประมาณ ปกติถ้าเขาจะใช้ประมาณสัก สามเก้า ใช่ไหม ตู้เย็นใช้ประมาณ
อือฮึ
เก้าครึ่ง
อ
เก้าครึ่ง แล้วลูกที่ตีมันโคตรแรง
ืมอืมอืม
แล้วก็เข่าอะ เข่าเหนือเน็ตนะ โดดอะ
โอ้อืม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 
เออแล้วพลังตีก็ถ้าเป็น คือถ้าเขาเป็นแบบ เป็นผู้หญิงจริง ผมยอมรับเลยว่านี่คือพรสวรรค์มาก
อืมครับ
ถูกป่ะ คุณก็ คุณเห็นบ่อย คุณก็ดู คุณก็เป็น F.C. แต่คุณไม่กล้าพูด ถูกป่ะ
จริงๆจริงจริงๆมีคนหนึ่งที่ที่น่าจะรู้ได้ชัดเจนเลยว่าอะไรเป็นอะไรก็คือน้องเฟิร์นวิศราเพราะเขาไปอยู่
เฟิร์นใช่ใช่
แอล พี Bank หนินบินมา
แต่เขาค่อนข้างเก็บตัวนะ
เออแต่
ที่ ที่ผมรู้อะคือใคร
แต่เขา
ใคร
ใช่ใช่ก็คุณก็ก็ผมก็บอกคุณนั่นแหละคุณถึงรู้ว่าเขาเก็บตัวไปไหนเขาก็ต้องจองห้องเดี่ยวให้เขา
ใช่ คือ คือคือคุณบอกผมก่อน แล้วผมก็ไปตามข่าวที่เวียดนาม
อืม
หรือ แล้วก็ตามกระแสในแคมป์ด้วยนะ
ก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมเออ
เขาเก็บตัวนะ เขาไม่ใช่แบบว่า
อ่าเขาไม่สุงสิง
มาใช้ชีวิตกับคน เออ เขา เขาจะมาสุงสิงตอนที่มาฝึกซ้อม
อืม
หรือว่ามีกิจกรรมกับเพื่อนๆเขาจะเล่น
ใช่ไปแข่งต่างจังหวัดเขาขอห้องเดียว
ใช่
อืม
เขาค่อนข้างเก็บตัวนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเคสที่แบบ <chuckles> ไม่รู้ อันนี้รออย่างเดียวแล้วกัน เพราะว่าล่าสุดมันไม่มีอืม
แต่ผมผมเคยเจอเขานะผมเคยเจอเขานะเขาเคย แอล พี Bank เคยมาอุ่นเครื่องกับผมนะปีที่แล้วอ่ะ
เขาบอกเป็นคนนิสัยดีมากนะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนพูดน้อย
ครับ
เป็นคนนิสัยดี
แต่ไม่ได้ขอถ่ายรูปไปดันมัวแต่ไปขอถ่ายรูปกับพวกบอลเร็วพวกหัวเสา
เนี่ยคุณน่ะไม่ ไม่ไหวเลย ถ้า ถ้าเกิดอนาคต
มุ่ง มุ่งไปหน่อย
เขากลาย เขากลายเป็นตัวแทนกาบี้
เออ
อีกูนูขึ้นมา คุณ คุณจะตามไม่ทัน ผมพูดได้เลย
อ๋อเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเวียดนามเขามาอุ่นเครื่องกับเราบ่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจออีกอยู่แล้วเออนะฮะยิ่งทีมยิ่งทีมมีคนไทยเดี๋ยวได้เจอกันอยู่แล้วนะฮะอืม
<laughs> เออคุณไป คุณไปถ่ายรูปไว้นะ อนาคตเขาจะขึ้นไปเป็นคู่แข่งของอีโกนู วากัส นะฮะ หรือแบบผู้นำของโลกได้เลย
ครับ ครับผมครับผมขอให้ประสบความสำเร็จครับ
คุณดูไว้ <laughs> โอ้
อืม
ขอโทษนะ <chuckles> ผมว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คนด่าเยอะที่สุด แต่ว่าอย่ามาคุยสีสัน เพราะแค่ แค่นิกบอกว่าไป ไปเมื่อไหร่ <chuckles> ไปเวียดนามเมื่อไหร่
อืม นะฮะ
อ้าว
ยาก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 อืม
ประมาณนี้ ยากๆ ผมว่าบางทีอ่ะ
อืม
อ่า เกาหลี สมมติติ้งต่างเกาหลีตกนะ อันนี้คิด คิดแบบเข้าข้างเลยนะ
อืม
เกาหลีตก บางทีเกาหลีกลับมาอีกรอบ
นะ
เวียดนามก็ยังไม่มาว่ะ
เออนี่เป็นไปได้มากกว่าว่าเกาหลีใช้เวลาสักสองสามปีปรับรูปปรับร่างนักกีฬาเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น
เออคุณโย <chuckles> เออ เออ
นะ
เออเออ <chuckles> ผม
เออ นะฮะ
ผมคิดแบบนี้นะ
อืมอืม
อ่ะ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ น่าจะเดือด น่าจะมัน เดี๋ยวมารอลุ้นรายชื่อไปด้วยกันนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องข้อมูลตู้เย็นเนี่ย คุณนิกเขาจะแม่นกว่าผมหลายๆเรื่องนะ <laughs> นะครับ คุณนิกช่วงนี้วอลเลย์บอลอัปเดตต่อเนื่องนะฮะ นี่ผมขอฟ้องเลยนะ
อืม
คุณผู้ชมฟังนะ นี่เขาจะไปแยกไปไลฟ์สดกับแยกไปไลฟ์สดคนเดียวแล้ว เขาแบบเขาจะเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาดังเลยแยกวงอะคุณผู้ชมคิดดูดิ เดี๋ยวหัวเราะหัวเราะ
อ้าว เพื่อทางลัดไงทางลัดไงเพื่อถึงหกหมื่นเร็วๆเออนะฮะ
เออ <laughs> เออ
เออไม่ทิ้ง
ถ้า ผม ผมเตือนคุณหนึ่งเรื่องนะ ถ้าเกิดคุณไลฟ์แล้วคุณติดใจอ่ะ
อืม
คนที่จะเสียใจที่สุดคือใครรู้ไหม
ใครฮะ
เอ ไอ เอส Pay <laughs>
โอ้โห เอ เอฟ พี ผมนี่ต้องต้องง้อเขาไม่ใช่เขาง้อผม
เออ ไม่ คุณคือนักพากย์อันดับหนึ่งของ เอ เอส เพถ้าคุณติดไลท์ติดลมปุ๊บเนี่ย
โอ้ยตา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 ย
โอ้โห คุณติดใจคุณไม่ไปไลฟ์ ไม่ ไม่ไปพ่ายเขา เขา เขาเศร้านะ เออเออ
โอ้โหเขายังยังกริบอยู่เลยฮะตอนนี้ฮะ <laughs> เออนะฮะ
<laughs> อ้าว ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้เราทั้งสองคนลาทุกท่านไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม